สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ สิบสอง เรื่องราวของปีนักษัตรนะคะ และนี่คือคนที่เกิดปีจอนะคะ ไพ่ปีจอของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนพฤษภาคมของคนที่เกิดปีจอจะเป็นอย่างไรนะคะ อุ๊ย ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คนที่เกิดปีจอนะคะ เดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องแรกนะคะ ไพ่ใบแรกวาสนานะคะ โอ้โห เทพอังคารนะคะ เดือนนี้เหนื่อยเลยนะคะ เดือนนี้คุณจะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ว่านะ คุณจะมีพลัง คุณจะมีแรง เออ คุณจะมีแรง คุณจะมีพลัง คุณจะมีแบบ ไม่รู้เอาพลังมาจากไหนอะ เออ คุณจะมุ่งชนลุยนะคะ กล้าได้ กล้าเสี่ยง กล้าเสียนะคะ คือเป็นคนที่แบบนักเลง นักรัก นักรบนะคะ ในทุกด้านเลยอะ คือใจใหญ่มาก พลังมาเยอะมาก ขยันมากนะคะ ก็ผลตอบรับมันจะเกินคาดนะคะ เออ ขยันเข้าไว้เลยนะคะ ลุยสู้นะคะ อืม ลุยสู้นะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ เออ โห ปีจอคะ เดือนพฤษภาคมนี่ลุยเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จดังที่คุณไม่คาดคิด ไพ่ใบที่สองกุมารทอง โอ้โห ไพ่ อุ้ย ไพ่กุมารก็กุมารมาเลยนะคะ เอ่อ กุมารนะคะ เด็กให้โชคนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ เรื่อยๆนะคะ เออ จะได้เงินถุงเงินถังหรือไม่ก็ได้กินฟรีอยู่เรื่อยๆในเดือนพฤษภาคมนะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่หลง ผู้ใหญ่เอ็นดู โอ้ย ดีมากเลยนะคะ เออ เสี่ยงโชคกับเด็กแล้วจะดีนะคะ อืม ต่อไปนะคะไพ่ใบที่สามหลักฐานบ้านช่องนะคะ ช่วงนี้เทพธิดาแมงป่องนะคะ ก็มีความตึงเครียดวิตกกังวลเงินตึงมือนะคะ แต่ว่าถ้าคุณหมั่นเข้าทางธรรมปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้ของขวัญ มีเกณฑ์ได้ของขวัญด้วยนะคะ จากสิ่งที่คุณทำมา จากสิ่งที่คุณเหนื่อยอ่ะ เดือนพฤษภานี้มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญนะคะ เออ หมั่นเข้าทางธรรมนะคะกินเจกินมังสวิรัตินุ่งขาวห่มขาวแล้วจะดีนะคะ จะสร้างบารมีนะคะ อืม ไพ่ใบที่สี่นะคะ พระอสุรินราหูนะคะ โอ้โห ช่วงนี้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องน่าจะมีความตึงเครียดวิตกกังวลนะคะ เครียดกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะ มีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้บอกที่บ้านไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ ความลับรั่วไหล เออ อย่าเอาเรื่องครอบครัวไปพูดเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเรื่องที่ ห้านะคะ เรื่องที่ห้าทศกัณฐ์ออกรบ โอ้โห ช่วงนี้จะวุ่นวายเนาะ กับบริวารกับคนรอบข้างนะคะ เออ วุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะแยกตัว อยากจะแบบ โอ้โห วุ่นวายอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ปลีกวิเวกนะ อืม ปิดวาจานะคะ อย่าไปสุงสิงหรือแบบ อย่าไปวุ่นวายกับ เอ่อ บริวารหรือเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความปวดหัววุ่นวายใจในคือคนบริวารรอบข้างอ่ะ เพื่อนฝูงหรือคนใหม่ๆก็ระมัดระวังนะคะ เออ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคบใครใหม่ <laughs> เออ ปลีกวิเวกไปก่อนนะ เพราะว่า เออ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่ทศกัณฐ์ออกรบเลยอ่ะ ปัญหาปวดหัววุ่นวายใจกับบริวารเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเรื่องที่ โอ้โห พระเพลิงนะคะ พระเพลิงตกอุปสรรคโรคภัยอย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความใจร้อน ช่วงนี้ให้เปลี่ยนไฟเป็นพลังนะคะ ขอให้ใช้พลังความกระตือรือร้นของคุณให้เต็มที่ อย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปหาเรื่องใคร หรือถ้าใครมาหาเรื่องคุณก็นิ่งๆเข้าไว้นะคะ อย่าใจร้อน อย่าทำอะไรบุ่มบาม แล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้นิ่งๆเข้าไว้นะ นิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ เออ โอ้โห ไพ่นะคะ คนปีจอเดือนพฤษภานะคะ ต่อไปเรื่องที่เจ็ดนะคะ เรื่องที่เจ็ดพญาราชสีห์นะคะ น่าจะมีสถานการณ์บางอย่างเกี่ยวกับคู่ครองคนรักนะคะ เออ มีเกณฑ์จะเจอคู่ด้วยนะคะ อืม แต่ก็นะคะ เจอจากสถานการณ์งานใหญ่ๆ การเดินทางก็จะเจอได้ แต่ว่า เอ่อ ถ้าคนโสดนะ เราจะแนะนำให้เป็นโสดต่อไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเข้ามา ถามว่ามีเข้ามาเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความปวดหัว ความกดดันปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโสดต่อไป เออ เป็นโสดแล้วจะดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังความหึงหวง ระมัดระวัง เอ่อ ปัญหานะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอารมณ์นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ อืม นิ่งเข้าไว้ค่ะ นิ่งเข้าไว้ ต่อไปเรื่องที่แปดนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ พระรามแผงสอนก็ เอ่อ ระมัดระวังอุบัติเหตุการเดินทางด้วยนะคะ เจ็บขานะคะ ขาคอบ่าไหล่นะคะ หรืออุบัติเหตุจากการเดินทางก็ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อะไรอะไรยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ อะไรที่คุณเล็งอยู่จะไปในทิศทางที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าใจเย็นๆนะคะ เอ่อ อดทนนะคะ นิ่งๆ อดทน ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณทำนะคะ อืม เพราะบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่เล็งไว้มันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไพ่ใบที่เก้านะคะ ไพ่ใบที่เก้า ว้าว พระแม่ธรณี โอ้โห พระแม่ธรณีนะคะ คือความมั่นคงทางจิตใจทางฐานะนะคะ อย่างที่บอกเลย มีเกณฑ์ได้ของขวัญในจุดบ้านนะคะ หลักฐานบ้านช่องนะคะ มีเกณฑ์ได้โยกย้าย มีเกณฑ์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การซื้อขายบ้านที่ดินนะคะอืมมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้ถ้าคุณหมั่นเข้าทางธรรม สร้างบุญสร้างบารมี หมั่นกินเจ ถือศีล แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขประสบความสำเร็จได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ต่อไปเรื่องที่สิบนะคะ เรื่องที่สิบว้าว พระเกศมงคล ช่วงนี้งานโดดเด่นนะคะ จะมีผู้ใหญ่เมตตานะคะ เมตตามหานิยมนะคะ มีผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ มีเกณฑ์เดินทางโดดเด่นมากนะคะ การเดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ หน้าที่การงานจะทำให้คุณแบบเดินทางบ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจลุยเข้าไว้ทำดีได้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่พระเกศมงคลเป็นไพ่ที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีญาณอย่างรู้ด้วยนะคะ เออ <laughs> อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณขยันนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่เห็นผลงานของคุณนะคะ ขอให้คุณลุยสู้อดทนนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะลาภยศชื่อเสียงนะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ ช่วงนี้จะมีชื่อเสียงนะ ชื่อเสียงจะโด่งดังกว้างไกลระบือไกลนะคะ แต่ว่าโชคลาภทางการเงินเนี่ยก็มีน้อยนะ เออ อย่างไพ่กุมารทองเลยมีน้อยนะคะ แต่ถามว่าเสี่ยงได้ไหม เกณฑ์จะออกแนวแบบมีชื่อเสียงระบือไกล มีคนรู้จักมากกว่าการเสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงดวงอาจจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะมาจากหน้าที่การงานนะคะ หรือว่า การร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณขอพรเข้าทางธรรมนะคะ สิ่งที่คุณขอจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีชื่อเสียง การงานจะไปในทิศทางที่ดี โตขึ้นมากขึ้น เงินมากขึ้น ชื่อเสียง ดีขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่สิบสอง สรุปเรื่องที่สิบสองนะคะ พระขันธกุมาร โอ้โห พระขันธกุมาร ไพ่เด็กมาอีกแล้วนะคะ ใครที่รอคอยบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรด้วยนะคะ เออ ของขวัญมาแล้วนะคะ เป็นบุตรด้วยก็เป็นไปได้นะคะ และโอกาสใหม่ๆนะคะ ตำแหน่งใหม่ โอกาสใหม่ สิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณมีความสามารถขอให้คว้าโอกาสนั้นไว้ และตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเกินคาด มันเหนื่อย มันยาก มัน มันต้องสู้ต้องลุยอะแต่ความสำเร็จมันจะมาเกินคาดนะคะ ขอให้คุณตั้งใจทำให้ดีที่สุดกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ